สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูรีวิวของ Beretta PMX รุ่นปี 2025 กันปืนซับแมชชีนทันสมัยที่กำลังเป็นที่พูดถึงด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัย ระบบงานที่เน้นการใช้งานจริง และความน่าเชื่อถือเริ่มจากภายนอก Beretta PMX ดึงสายตาด้วยโครงสร้างโพลิเมอร์น้ำหนักเบาผสมชิ้นส่วนเหล็กความแข็งแรงสูงทำให้ทนทานแต่จับถือได้คล่องตัว โปรไฟล์ปืนมีความกระทัดรัดแบบยุทธวิธี มาพร้อมราง Picatinny ด้านบนและด้านข้างสำหรับติดตั้งออปติก ไฟส่องและอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ เพิ่มความอเนกประสงค์ทั้งในงานมืออาชีพและการใช้งานทั่วไปที่เหมาะสม ไกปืนพับและบังคับปรับได้ทำให้ผู้ใช้ปรับตำแหน่งให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะใกล้หรือลั่นไกลแบบควบคุมได้ ด้านประสิทธิภาพ PMX บรรจุกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตรให้แรงถีบที่นุ่มและควบคุมได้แม้ในยิงรัว ด้วยกลไกภายในที่สมดุลและด้ามจับที่ออกแบบตามสรีระ อัตราลูกกระสุนถูกปรับมาให้ยิงเป็นชุดได้แม่นยำโดยไม่เสียเสถียรภาพ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้ทั้งในโหมด semi และ full auto จุดขายสำคัญได้แก่ความเป็นโมดูลาร์สมัยใหม่ การถอดประกอบแบบไม่ใช้เครื่องมือเพื่อทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็ว และแผงควบคุมแบบสองข้างที่ใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา เบเรตอตาลดน้ำหนักโดยไม่ลดความแข็งแรง ทำให้พกพาสบายเมื่อใช้งานต่อเนื่อง ซึ่งสำคัญสำหรับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหรือผู้ปฏิบัติการทางยุทธวิธี อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยที่พัฒนาให้ใช้งานง่ายและปลอดภัยภายใต้ความกดดัน แม้ปืนจะมีกำลังมากก็ตามในส่วนของราคาตัวเลขจำหน่ายจริงจะแตกต่างตามการตั้งค่ารุ่นและตลาด แต่คาดว่า Beretta PMX ปี 2025 จะตั้งราคาแข่งขันได้เมื่อเทียบกับซับแมชชีนรุ่นใหม่ๆ โดยให้ความคุ้มค่าสูงเมื่อเทียบกับชื่อเสียงงานฝีมือของ Beretta และฟีเจอร์ที่ให้มา สรุปแล้ว Beretta PMX 2025 เป็นปืนที่ผสานการออกแบบสมัยใหม่ aerodynamic ที่ยอดเยี่ยมและความน่าเชื่อถือทำให้เป็นคู่แข่งที่โดดเด่นในคลาสนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพที่มองหาข้อได้เปรียบทางยุทธวิธี หรือแฟนปืนที่ชื่นชมความแปลกใหม่จาก Beretta PMX ก็เป็นหนึ่งในการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นของปีนี้ ฝากบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามเพื่อรีวิวเพิ่มเติม